โดยคลิปนี้จะเป็นคลิปจากผลโหวตนะครับ ตอนนี้ล่าสุดเกม Fisch ทาง Do Big Studio หลังจากสูบเงินจากผู้เล่นจนพอใจแล้ว ในเดือนกรกฎาคม ปี 2025 มีการแจ้งผ่าน Discord ของเกม Fisch ว่า Do Big Studio ไม่ได้ทำงานกับเกม Fisch แล้ว และได้ส่งมอบการพัฒนากลับไปให้กับนักพัฒนาเดิม ในบางส่วนนะครับ โดยมีนิกที่เป็นผู้นำการพัฒนาแทน โดยคนที่ชื่อว่านิกได้ประกาศแผนที่จะลดการหาเงินแบบรุกราน และเพิ่มเนื้อหาฟรีในเกม โดย Do Big Studio จะไม่ได้ยุ่งกับการพัฒนาเกม อย่างไรก็ตาม Do Big Studio ยังคงเป็นเจ้าของเกมนี้ใน Roblox อยู่ดีครับ แต่ก่อนจะไปพูดกันต่อ ผมขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมเอาไว้ด้วยนะครับ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์ที่ไว้ใจได้ ตอนนี้เขามีโปรเติม Robux ลดสูงสุดถึง 10%เลยนะ ถูกกว่าเติมเองกว่า 600 บาทเลยครับ การันตีให้เลยว่านี่คือโรแท้ 100%ปลอดภัยแน่นอน ไม่มีโดนแบนไม่มีโรพิษ แถมเขายังมีโค้ดไอเทมพิเศษ ไอเทมเด็ดๆจำหน่ายด้วยนะ ของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆแล้วล่ะครับ ไปจัดกันได้เลย และนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ ทั้ง ROV Free Fire PUBG และอีกหลายๆเกมเลยครับ บริการไวใส่ใจลูกค้า ทักเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมใช้โค้ดด้วยนะ ได้ส่วนลด 3%ลดสูงสุด 50 บาทเลยครับ เพื่อนๆยังจำเกม Fisch ที่เคยติดอันดับ top ยอดนิยม ในช่วงปี 2024 ของ Roblox กันได้อยู่ไหมครับ แล้วก็คงจะสงสัยกันใช่ไหมล่ะฮะ ว่าทำไมอยู่ดีเกมนี้ จากเดิมที่เป็นเกมที่มีเสน่ห์โดดเด่นจากเกมอื่นๆ และผู้เล่นหลายๆ คนก็หลงรักเกมนี้ ถึงขนาดเรียกว่าเป็น safe zone ของพวกเขาเลยก็ว่าได้ แต่ทำไมมันถึงได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ จนทำให้ผู้เล่นหลายคนถอดใจ และไม่ไปต่อเกมนี้กันนะ เราต้องมาย้อนดูในช่วงแรกๆของเกมนี้กันก่อนเลยฮะ โดยผู้สร้างเกม Fisch ก็คือคุณวูซี่เนนั่นเอง และในช่วงแรกของเกมนี้ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดบน Roblox ในช่วงนั้น เพราะมันเต็มไปด้วยเสน่ห์ของความสมจริง ความผ่อนคลาย และความสร้างสรรค์ที่มันถูกถ่ายทอดออกมาจากความหลงใหลของผู้สร้างจนมีฉายาว่าหนึ่งใน dev ที่ดีที่สุดบน Roblox เลยแหละครับ และสาเหตุที่ทำให้เกมนี้มันดีมากๆ ก็มาจากคุณวูซี่เนตเขาเติบโตมาจากประเทศแคนาดา ซึ่งที่ที่เขาอยู่มันทั้งใกล้ทะเล และมีวัฒนธรรมการตกปลา มันก็เลยทำให้เขามีแรงบันดาลใจมาจากประสบการณ์ ในวัยเด็กที่ได้ไปตกปลาครับ ก็เลยทำให้เขาได้สร้างเกม Fisch ขึ้นมา และเกมนี้มันก็สะท้อนให้เราเห็นถึงความงดงามของการตกปลาที่ทั้งสมจริง และรู้สึกสบายๆทำให้ผู้เล่นรู้สึกผ่อนคลายและดื่มด่ำไปกับธรรมชาติฮะ ซึ่งคุณวูซี่เนตก็ยังเป็นนักพัฒนาเกมที่เขาไปหาเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ โดยเขาเริ่มเล่น Roblox มาตั้งแต่ปี 2015 และดูวิธีการสร้างเกมผ่านช่องใน YouTube แถมยังสร้างเกม Fisch จากโปรแกรม Scratch ในเวลาเพียง 4 เดือนเท่านั้นเองฮะ แต่เกมนี้ดันออกมาดีมากๆเลยครับ อย่างพวกโมเดลของปลา แผนที่ในเกมที่มี detail UI น่าใช้ และเพลงประกอบที่ทำให้รู้สึกจมดิ่งไปกับมันทำให้เกมนี้กลายเป็นเกมอินดี้ที่มีคุณภาพสูงจนผู้เล่นหลายคนถึงกับออกปากชมกันเลยครับว่านี่มันดูอย่างกับผู้สร้างมืออาชีพเลยนะเนี่ยแถมยังเป็นแนวเกมที่เน้นไปในการสำรวจและการพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปครับทำให้ผู้เล่นรู้สึกถึงความเท่าเทียมถึงเราจะไม่ใช่ผู้เล่นสายเติมเงินเกมนี้ก็ยังใจดีกับเราฮะสามารถเล่นกับเพื่อนได้หรือจะไปทำ quest หรือจะไปตกปลาก็ทำได้โดยไม่รู้สึกกดดันฮะส่วนที่สำคัญเนี่ยคุณวูซี่เนก็ยังคอยฟัง feedback จากผู้เล่นอยู่เสมอครับและยังนำคำแนะนำมารวมเข้าไปในแต่ละการอัปเดตมาเลยทำให้ผู้เล่นรู้สึกมีส่วนร่วมครับแถมยังทำให้เกมมีบรรยากาศที่ดีไม่ toxic ผู้เล่นหลายคนถึงกับบอกเลยฮะว่าทำให้รู้สึกอารมณ์ดีและกลายมาเป็นเกมโปรดของใครหลายๆคนเลยทีเดียวนอกจากนี้พี่แกยังวางแผนอัปเดตยาวๆอย่างการเพิ่มเกาะใหม่คันเบ็ดใหม่และกิจกรรมพิเศษอยู่เสมอฮะและหลังจากที่ปล่อยเกมออกมาไม่กี่สัปดาห์เกม Fisch ก็มีผู้เล่นมากไปถึง 100,000 คนถึง 400,000 คนกันเลยทีเดียวครับช่วงที่ peak สุดๆก็จะพุ่งไปถึง 800,000 คนเลยพอหลังจากที่ได้มีคนเข้ามาเล่นเนี่ยก็ได้มีการบอกต่อจาก content creator และมีความแปลกใหม่ที่ไม่สามารถหาได้ใน Roblox ในช่วงนั้นฮะทำให้เกม Fisch กลายเป็นเกมยอดนิยมและมี feedback จากผู้เล่นไปในทางบวกด้วยแต่ว่าหลังจากนั้นเกมก็ได้ถูกเทคโอเวอร์โดยค่าย Do Big Studio ไปเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 2024 นี้เองครับก็เรียกได้ว่าหลังจากที่เกมเปิดตัวได้ไม่นานก็ถูกรับช่วงต่อไปทันทีส่วนเหตุผลก็เพราะว่าหลังจากที่เกมนี้ได้เปิดตัวมันประสบความสำเร็จเกินที่ตัวของเขาคาดเดาเกินไปมากเลยครับทำให้เขาไม่สามารถจัดการคนเดียวได้และต้องการ partner มาช่วยพัฒนาและดูแลเกมหลังจากที่ได้ประกาศออกไปมันก็ทำให้มีข่าวลือในชุมชนของ Roblox ซึ่งก็ทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกกังวลว่าพอค่าย Big Studio ได้เข้ามาควบคุมเกม Fisch มันจะทำให้บรรยากาศและอะไรหลายๆอย่างในเกมแย่ลงไปฮะเพราะก่อนหน้านี้พวกเขายังเคยมีประวัติที่ไม่ดีในชุมชน Roblox มาหลายปีแล้วฮะจากที่ค่าย Do Big Studio ได้ไปซื้อกิจการเกมอินดี้หลายๆเกมที่เคยมีกระแสดีๆก็ได้เปลี่ยนกลายมาเป็นเครื่องรีดเงินที่ทำให้เราจะต้องจ่ายเพื่อที่จะชนะและมักจะเอาเปรียบผู้เล่นอยู่เสมอจนทำให้เสน่ห์ดั้งเดิมของเกมนั้นหายไปครับแถมยังทำให้ผู้เล่นเก่าๆก็ไม่อยากจะเล่นต่อไปอีกแล้วและสิ่งที่ผู้เล่นกังวลก็ได้เกิดขึ้นฮะพอหลังจากที่ Do Big Studio ได้เข้ามาจัดการมันก็ทำให้เสน่ห์เก่าๆของเกมนี้ถูกทำลายไปเป็นที่เรียบร้อยอย่างแรกเลยหลังจากที่พี่แกเข้ามาก็เพิ่มระบบ Game Pass และไอเทมที่เราต้องจ่ายด้วย Robux เพื่อที่ผู้เล่นจะเล่นเกมได้ง่ายขึ้นฮะอย่างเช่นการได้รับ boost โชคดีในการตกปลามีเรือที่สามารถช่วยข้ามพวกคอนเทนต์ที่มันยากๆหรือเติมเงินเพื่อเอามาแลกเป็น coin ทำให้จากเกมที่เล่นได้ฟรีแบบชิลๆกลายมาเป็นเกมที่ต้องจ่ายเงินที่จะสามารถชนะไปได้อย่างง่ายดายฮะมันก็ยิ่งทำให้ผู้เล่นเก่าๆรู้สึกไม่แฟร์ในหลายๆคนถึงกับเลิกเล่นไปเลยด้วยซ้ำแถมยังมียูทูบเบอร์หลายคนที่เล่นเกมนี้ก็ยังบอกเลยฮะว่าการล่มสลายจากระบบจ่ายเงินเพื่อชนะทำลายบรรยากาศผ่อนคลายของเกม Fisch แถมยังมีอัปเดตเกมอยู่บ่อยๆอย่างเพิ่มพื้นที่ใหม่เพิ่มปลาหายากและมีอีเวนต์ใหม่ๆแต่ไม่สามารถทำมัน balance ดีๆได้จนต้องมีการ nerf ไม่ก็ buff ไอเทมอยู่บ่อยๆมันเลยทำให้ผู้เล่นต้องเล่นซ้ำๆเพื่อเก็บเงินหรือไอเทมแพงๆทำให้จากเดิมเกมนี้ที่เรามาเล่นเพื่อผ่อนคลายอยากหาอะไรเบาสมองมาเล่นก็จะต้องมาคอยทำอะไรซ้ำๆเพื่อได้สิ่งที่ต้องการครับซึ่งมันแย่จนทำให้ใครหลายๆคนที่เล่นเกมนี้ถึงกับบอกเลยครับว่า นี่มันคือจุดตกต่ำของเกมเลยแหละครับ แถมเสน่ห์ของเกมนี้ก็ยังหายไปอีกด้วย ยังมีเรื่องของชุมชนในเกมนี้ ที่จากเดิมเป็นชุมชนที่ชิลๆ มีผู้เล่นดีต่อกัน ถ้ามีเรื่องอะไรอยากเสนอคนทำเกม ก็มักจะมีการส่งกันอยู่เรื่อยๆ แถมยังสามารถบอกว่าในเกมจุดไหนมีปัญหาตรงไหนบ้างหรือเปล่า แล้วคนในชุมชนเองก็มักจะคอยให้คำแนะนำกันอยู่เสมอใช่ไหมฮะ ก็บอกได้เลยว่านี่มันคือที่ที่ดีมากๆเลยเลยครับ แต่พอหลังจากที่ DOBIG เข้ามา มันก็ทำให้บรรยากาศในชุมชนเปลี่ยนไปทันทีเพราะพี่แกไม่ฟัง feedback จากคนเล่นเลย มีคนโกงเข้ามาในเกมทำให้ผู้เล่นรู้สึกถึงการแบ่งแยก แถมยังมีผู้เล่นที่ใช้โปรแกรม macro เพื่อทำให้ไม่ต้องไปควบคุมเกมด้วยตัวเอง และมันก็ยังมีอีกเยอะมากๆครับ มันยิ่งทำให้ผู้เล่นหลายๆคนออกมาบ่นเลยว่า Fisch ถูกทำให้ห่วยลงอย่างชัดเจน และพากันไปเล่นเกมอื่นแทนฮะ และแน่นอนครับว่า DOBIG ที่มีประวัติแย่มากๆ จากเกมอื่นที่ได้เข้ามาดูแลต่อ อย่างเกมที่ mass ที่ DOBIG มารับช่วงต่อก็คือ Blade Ball และ A Dusty Trip ซึ่งมีสภาพเหมือนกันเลยก็คือ เกมกลายเป็นเกมที่ต้องจ่ายเพื่อชนะ และมีการอัปเดตห่วยๆมาแทน มันก็เลยทำให้ผู้เล่นที่ได้ยินชื่อเสียงของ DOBIG มาประกาศซื้อเกม Fisch ก็พากันกังวลเลยครับ เพราะกลัวว่าเกมที่เป็น safe zone ของพวกเขาจะเปลี่ยนไปจนสุดท้ายมันก็ซ้ำรอยเดิมอยู่ดีครับ ก็สมกับที่มีใครหลายๆคนพากันเรียกคำว่าเป็นบริษัทที่แย่ที่สุดของ Roblox แถมจุดที่ทำให้ผมรู้สึกเสียดายมากที่สุดก็คือยอดผู้เล่นเกม Fisch มันตกฮวบ จากผู้เล่นที่เกือบจะแตะถึงหลักล้านในแต่ละเดือนกลายมาเป็นหลักหมื่นแทนครับ แต่ว่าก็ยังมีผู้เล่นเก่าๆบางคน ที่ยังคงเล่นต่อเพราะว่าเสียดาย ซึ่งผมก็เข้าใจครับว่าหลายๆคนเองก็รู้สึกผูกพันกับเกมนี้ไปแล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกเสียดายกับเกมนี้มากๆเลยแหละฮะ เพราะในปัจจุบันที่เราหาเกมเล่นชิลๆไม่ต้องมีผู้คนมาแข่งขัน สังคมไม่ toxic เนี่ยมันหาค่อนข้างยากเอามากๆเลยแหละครับ และสุดท้ายนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังคงชอบผลงานของคุณวูซี่เนสผมก็ได้ข่าวมาฮะว่า ตอนนี้เขาได้มีเกมใหม่มาแล้ว ซึ่งนั่นก็คือเกม Dig นั่นเองครับ ที่ได้เปิดตัวไปเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง ซึ่ง Dig ก็จะเป็นเกมแนวผจญภัยสำรวจและขุดที่มีความคล้ายกันกับเกม Fisch แต่เปลี่ยนจากตกปลามาเป็นขุดหาสมบัติแทน ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เคยเล่นเกม Fisch มาก่อน และยังคงคิดถึงบรรยากาศเดิมๆ ก็ลองไปหามาเล่นได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ